ไมค์ ภิรมย์พร ปลื้มใจน้องเมย์ลูกสาวคนโตออกเรือน สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมกลายเป็นคุณพ่อตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับศิลปินขวัญใจผู้ใช้แรงงานอย่างคุณไมค์ ภิรมย์พรเมื่อลูกสาวคนโตอย่างน้องเมย์เมวดีพินทปะกังเข้าสู่พิธีวิวาห์กับหนุ่มนักธุรกิจสุขชาวช้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผมที่โรงแรมมณฑาทิพย์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อไมค์ ภิรมย์พรโดยทั้งคู่ได้ปลูกรักกันในที่ทำงานที่ต่างประเทศนั่นเองซึ่งไมค์ ภิรมย์พรได้กล่าวอีกว่าผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝากว่าจะมาถึงวันนี้ลูกทั้งสองคนขอไปเรียนต่างประเทศเมื่อลูกตัดสินใจดีแล้วพ่อก็สู้ส่งลูกเรียนให้ได้แต่มีโอกาสแค่ครั้งเดียวถ้าไม่สำเร็จก็ต้องกลับมานะไม่มีครั้งที่สองเพราะพ่อไม่มีเงินพ่อไม่ใช่คนรวยขอให้ลูกอดทนจนวันที่ลูกจะไปเรียน พ่อก็ไปส่งลูกที่สนามบินแล้วหันกลับมามองก็ร้องไห้เป็นห่วงลูกมาก จนวันนี้ผมเห็นความสำเร็จของลูกทำให้ผมรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดที่ยอมให้ลูกไปวันนั้นและในวันนี้ผมก็ต้องเสียน้ำตาอีกครั้งแต่มันคือน้ำตาแห่งความปลื้มใจที่ลูกสุดที่รักพร้อมที่จะสร้างครอบครัวซึ่งบรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความหวานชื่นและปลื้มปริ่มยินดีกันซึ่งมีทั้งญาติผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณกฤษ ทอมัสผู้บริหารสังกัดของแกรมมี่โกลด์นั่นเองคุณครูสลาคุณวุฒิลำเพลินวงศกรข้าวทิพย์ธิดาดินรวมถึงทีมผู้จัดละครสูตรรักแซบอีหลีอีกด้วยเอาเป็นว่าทางช่องของเราก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเมย์ลูกสาวคนสวยของคุณไมค์ ภิรมย์พรด้วยนะครับผม